สวัสดีครับวันนี้ขอเสนอ bonsai ชวนชม ชวนชมต้นนี้ปลูกมาได้อายุ2 ปี โอดใหญ่รากก็สวยอยู่ ต้นนี้เกิดจากการเพาะเมล็ด ไม่รู้เขาเรียกพันธุ์อะไร น่าจะเป็นลูกผสม